สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานและการเงินของคุณใน หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้มากันที่ราศี ท่านอ่าไม่ใช่มาที่ราศีมังกรค่ะ มากันที่ราศีมังกรนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะ มันคือดวงทั่วๆไปโอเคไหมมังกรจ๋ามา เรามาดูซิมากันที่สถานการณ์การงานการเงินและความรัก ไพ่ใบแรกเป็นเจ็ดถ้วยเลยมังกรจ๋า เจ็ดถ้วยสองดาบห้าดาบโอ้แม่เจ้า ดาบมาเยอะอยู่นะ เจ็ดไม้เท้าสามดาบเอ อะไรกันนี่อ่ะมีเกณฑ์ของการเดินทางไปไหน ไปต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปธุระได้หมดนะจ๊ะ เกณฑ์ของการเดินทางมาค่อนข้างเด่นชัดนะ เออจะมีลูกค้าเก่าๆวนกลับขึ้นมาไหมเนี่ยอ่ะมา มังกรหนึ่งถึงเป็นการพยากรณ์หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะ การงานการเงินและความรักของคุณไพ่ใบแรกเป็นเจ็ดถ้วย คุณกำลังคิดถึงเรื่องอะไรอยู่ มีความฟุ้ง มีความคิดที่เรียกว่ามีความคิดพิจารณาแต่ยังมองหาความจริงไม่ได้ มีแต่ภาพลวงตาทั้งนั้น อืม อ่า สิ่งที่คุณต้องการอาจจะกำลังแบบอยากได้อยากมีอยากนู่นอยากนี่มันก็อาจจะเป็น เป็นการที่ยังไม่ได้จับต้องได้เป็นรูปธรรมมากนักนะคะ สถานการณ์การเงินเนี่ย ถ้าคุณกำลังมองหาเงินก้อนโตๆก้อนใหม่ๆอยู่เนี่ย หรือการทำกำไรจากธุรกิจอยู่เนี่ย มันยังเตือนถึงภาพลวงตาค่ะ ยังเป็นแค่ความฝัน ถ้าคิดว่าฝันตรงนี้เราจะทำตรงนี้แล้วมันจะดี อย่าเพิ่งกระโจน อย่าเพิ่งด่วนได้ เห็นอะไรแล้ววิ่งเข้าไปให้ระมัดระวังนะคะ ให้มองถึงอนาคตของการ การเงินเนี่ยอย่าประมาท การใช้เงินอย่าประมาทเกินไป อย่าฟุ่มเฟือยนะ เสียค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เอ่อ จะมาเสียดายทีหลังว่าไม่น่าเลย ไม่ควร บางทีคุณอาจจะมีช่องทางดีๆเข้ามาบ้างนะคะ หรือว่าสัญญาณแห่งการลงทุนเนี้ยมันก็เดินเดินเข้ามาบ้าง แต่ก็ให้ระวังแล้วก็อย่าโอ้อวดจนเกินไปนะ อ่า บางทีแบบว่าเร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 าได้อะไรมาแล้วเราโอ้อวดเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะ ธุรกิจการงานยังคง ยังคงเป็นลักษณะของการที่ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ อาจจะมีลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าที่ห่างหายไป มองถึงคุณอาจจะยังมองความสำเร็จ อยากจะให้มีความสำเร็จอย่างเดิม ช่วงนี้เศรษฐกิจการเมืองการการตลาดทุกอย่างในประเทศเรามันค่อนข้างจะฝืดเคืองนะ อืม ยังมีงานยังไปได้เรื่อยๆค่ะ ยังไปได้เรื่อยๆ ถ้าคุณมีปัญหาใดๆก็ตามนะ มันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปแก้ปัญหาได้ทีละเปราะทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง ปัญหาต้องใช้เวลาในการแก้ไขนะคะ อืม แต่คุณดูหงุดหงิดเหมือนกันนะ คุณอาจจะอยากให้ความอยากให้ตัวเองกลับไปอยู่ กลับไปยืนอยู่ในจุดในความมั่นคง จากที่เมื่อก่อนมันเคยมั่นคงดี มันเคยมีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะ มันเป็นความความสุขของเรา มันมีอะไรที่มั่นคงดี แต่ตอนนี้รู้สึกความมั่นคงนั้นมันหายไปนะคะ อ่ามันมองถึงการที่จะเดินทางก็ระวังและการเรื่องรถเรื่องลาอาจจะมีความล่าช้า หรือการคิดการแผนอะไรไว้เนี่ย มันเหมือนคุณจะไปไหนเนี่ย มันมีมันมีไพ่ของการข้ามน้ำข้ามทะเล หรือเดินทาง บางคนเดินทางโดยเครื่องบินโดยเรือ มีความมีความหวังมีความคิด เออ ลองไปดูนะ ไปแล้วมันจะดีหรือเปล่า น่าจะดูดีนะ ระวังเรื่องของการการใช้เงินด้วยนะคะ เงินน่ะ ยังพอมีตังมีทุนมีรอนอยู่ไง มีความร่ำรวยอยู่เงียบๆ ไม่ได้บอกใครหรอก แต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้เงินดีๆนะจ๊ะมังกรจ๋า อืม บ้านก็มีรถก็มีชีวิตก็ดีแหละ ไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอกแต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนที่เคยได้ก็ได้นะ สิ่งที่เคยได้อะไรเงี้ย หรือคุณกำลังมองหาแบบ บางคนทำใบเสนอราคาไป หรือบางคนรอลูกค้าเก่าๆรอลูกค้าเก่าๆอยากให้ลูกค้าเก่าๆกลับมาอะไรเงี้ย ก็ ช่วงนี้มันมีปัญหารายวันที่คุณจะต้องพบผ่านเลยใช่ไหมปัญหารายวันน่ะ สิ่งที่คุณคาดหวังตอนนี้มันยังไม่ มันมีการแข่งขันที่สูง การทำงานก็ตามมีการแข่งขันที่สูงมาก เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่คุณคาดหวัง หรืออะไรที่คุณคาดหวังไว้ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนักค่ะ ยังไม่ได้ดั่งใจนัก แล้วก็จะมีการตัดสินใจหรือบางบางคนก็รู้สึกเบื่อเบื่อในนายหงุดหงิดไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ อารมณ์ประมาณนี้ แต่ความมั่นคงค่ะสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องยังมีความมั่นคง มีบ้านมีรถมีความสุขมีตังค์แต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนที่เคยได้ มันอาจจะไม่ดีเหมือนที่เคยดีประมาณอย่างนั้นหรือเปล่า การงานยังคงไปได้เรื่อยๆ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกคือแบบมันอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะแต่มันก็ได้นะคะ เอ่อค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าๆช่วงนี้ในช่วงถ้าไพ่ไพ่แบบเนี้ยในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคุณยังไม่ได้ลำบากมากเกินไปหรอกค่ะ ถามว่าลำบากไหมในความคิดของคุณน่ะมันอาจจะมองถึงความยากลำบากกว่าที่เคยเป็นอยู่ แต่ถ้ามองถึงคนอื่นชีวิตคุณไม่ได้ยากลำบากมองดูไพ่นี้นะเป็นไพ่ของคนมีสตางค์ทีเดียว มีทรัพย์มีสมบัติเอ่อมีที่ดินมีเงินเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะจ๊ะ อ่าบางทีอ่ะอาจจะรู้สึกหงุดหงิดไม่ค่อยได้ดั่งใจในสถานการณ์หรือเกิดความกังวลใจมากๆเลยเหมือนกัน การวงกังวลใจในการลงทุน เอ่อการกังวลใจในแผนงานที่ทำลักษณะแบบนั้นนะจ๊ะ อ่ะมากันที่ความรัก ความรัก <laughs> มองไม่เห็นความรักเลยทำไมช่วงนี้อาจารย์เปิดไพ่มาเนี่ยนะบอกตรงๆนะมองไม่ค่อยเห็นความรักอะ่ะมีแต่เรื่องปากเรื่องท้องเรื่องชีวิตเงินทองการงานมาประมาณนี้หรือเปล่าเกือบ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 ทุกราศีที่อาจารย์มองดูนะ ความรักเนี่ยเจ็ดถ้วยเนี่ยบางภาพลวงตาทั้งนั้นคุณอาจจะดูว่าสิ่งเหล่านั้นคือภาพลวงตาที่คุณไม่ได้อยากได้กับมันอีกต่อไปแล้วก็ได้นะ มันเป็นความรู้สึกของคนที่แบบ มองโฟกัสปากท้องมากกว่าเรื่องของความรักอะความรักไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าบางคนมีคู่อยู่แล้วนะถ้าบางคนมีคู่อยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วความรักของคุณค่อนข้างมั่นคงและมีความสุขดีค่ะความสุขจะได้กลับคืนมาอีกครั้งดูความรู้สึกของ การบางคนอาจจะมองถึงการแต่งงานการวาดฝันถึงการ plan การแต่งงานชีวิตครอบครัวในบางคนนะแต่ส่วนคนโสดเนี่ยก็ยังมองถึงการการมีความรักที่จับต้องไม่ได้อาจจะมีคนมาจีบเยอะอาจจะมีคนมาเข้ามาเยอะแต่คนที่เข้ามามันจับต้องไม่ได้อะเหมือนคนนู้นก็จีบเราคนนี้ก็จีบเราคนนี้ก็จีบเราอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นสถานการณ์ของเออถ้าถ้าเราจะเอาใครสักคนมันก็ไม่มีอะไรให้เราจับต้องได้เลยลักษณะแบบนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนมีกำแพงสูงคนเป็นคนค่อนข้างเลือกเป็นคนมีกำแพงสูงมากๆคนจะฝ่ากำแพงคุณมาได้นี่ค่อนข้างยากลำบากค่ะ คุณไม่ได้โฟกัสเรื่องชีวิตรักเป็นหลัก เอาเรื่องปากเรื่องท้องเหมือนเหมือนคิดว่าเออถ้ามีเงินมีชีวิตที่ดีเดี๋ยวแฟนก็มาเองมันจะมาก็มาไม่มาก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาดูซิจะมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอีกไหมจ๊ะจะมีไหมมีไหม มีแต่เพื่อนอะสามถ้วยเพื่อน อยู่กับเพื่อนกับฝูง อ่า มีเพื่อนเยอะนะ คุณเป็นคนดุนะมังกร เออรักรักใครรักจริงเป็นคนรักครอบครัวรักพ่อแม่พี่น้องรักครอบครัวเออลักษณะแบบนั้น เอ่อถามว่ามีไหมเหรอจริงๆมีกลุ่มเพื่อนฝูงมาเยอะและคุณเน้นหนักไปทางครอบครัวมากกว่าค่ะ อยู่กับครอบครัวแล้วมีความสุขทำอะไรก็เพื่อครอบครัวเหมือนคุณไม่ต้องการความรักกลัว ไม่อยากได้ไม่อยากได้กลัวความผิดหวังกลัวความเสียใจเคยเจ็บมาก่อน เจ็บมาเยอะค่ะก็เลยมองถึงสิ่งที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์สอนใจคุณคุณคิดว่าคุณอยู่ได้แบบนี้จริงๆอยู่ได้แบบนี้โดยที่ไม่ต้องมีใครก็ได้นะจ๊ะอ่ะมองถึงคนที่คุณรักถ้าคุณมีคนที่คุณรักค่ะเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรักมันพังไปแล้วล่ะคนนั้นน่ะใช่ไหมมันจบกันไปแล้วหรือเปล่า คุณอาจจะดีลกับราศีธนูธาตุดินผสมกับมังกร คนที่มีความรักอยู่เขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรักอยู่ถึงจะเลิกกันไปแล้วก็ตาม ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีใจที่คิดถึงกันอยู่นะ มองถึงความคิดถึงบางคนนะยังไม่เลิกก็ตามให้ระวังความสัมพันธ์ที่สั่นคลอนค่ะ มันเหมือนเรารู้สึกว่าเราวิ่งตามใครสักคนที่เขาไม่ทุ่มเทให้เราเต็มที่ เราให้อะไรใครกลับไป เราให้ความรักให้การดูแลเราก็อยากได้สิ่งนั้น เรารู้ว่าเขารักเรานะ แต่เขาไม่ได้ทำอะไรเพื่อเราเลย เหมือนคุณอยู่กับสถานการณ์ที่ต้องทำใจอะ balance ใจ เออ ประมาณนั้น เขารักคุณจริงไหมคนเนี้ย เขารักคุณจริงหรือเปล่า ไม่น่าจะจริงมั้งใช่ คุณอาจจะดีลกับราศีมีน ราศีตุล ถ้ารักจริงก็คงคงจะไม่จบอย่างนี้เนาะ มองถึงสถานการณ์ของคนที่อาจจะรักเราไม่เท่ากัน รักเราที่ไม่เท่ากันค่ะ เป็นความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นและไม่ได้ความเป็นธรรมกับความสัมพันธ์นี้เลย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า เออ เขาต้องการอะไรจากคุณคะ คนคนนี้ ต้องการอะไรจากคุณคะ บางคนไปเกี่ยวข้องกับคนที่ก็มีครอบครัวแล้วด้วยนะ ต้องการอะไรจาก ต้องการความต้องการของเขา มันเป็นความต้องการที่คุณอาจจะให้ไม่ได้ก็ได้ คุณกับเขาเนี่ยมีความเก่ง มีความเฉลียวฉลาด มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีทักษะในการทำงาน มีทักษะในความคิดที่ดีมาก เพราะฉะนั้นคนเก่งสองคนที่มาอยู่รวมกันมันคงยากเนาะเขาอยากได้อะไรเหรอ ชั่วโมงนี้เขาก็ไม่ได้อยากได้อะไรแล้วค่ะ เอาสถานะของความเป็นเพื่อนแล้วกัน เราอาจจะคุยกันได้ เราอาจจะเจอกันแล้วเรายิ้มให้แก่กัน เราอาจจะเจอกันแล้วเรายังมองหน้ากันได้ลักษณะแบบนั้นมากกว่านะจ๊ะโอเคไหมอ่ะมังกรไปสิว่า สถานการณ์ความรักของคุณเดือนนี้เนี่ยมันจะไปใน มันจะไปยังไง คุณจะเกิดอาการเบื่อเบื่อในในเซ็งเซ็งแล้วก็คิดถึงคนเก่ายังวนเวียนเหมือนต้องอดทน เตือนถึงคนที่มีความรัก เตือนถึงคนที่มีความรักที่เป็นรักซ้อนแล้วกันอะเพราะไพ่มันออกมาลักษณะนั้น คนที่มีความรักที่เป็นรักซ้อนค่ะ เตือนถึงความเบื่อหน่าย ความเจ็บช้ำ ความรู้สึกคิดหนัก ความรู้สึกที่ต้องต้องทนกับความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีคนรักที่เป็นรักสามเศร้า คุณไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตมากกว่าเรื่องของความรักเป็นหลัก ลักษณะแบบนั้นนะจ๊ะ แล้วก็ระวังไปยุ่งเกี่ยว อาจจะบางคนอาจจะถูกหลอกถูกโกงก็ได้ให้ระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของเงิน ยืมเงินไปแล้วไม่ใช้ทำงานอาจจะตรงยัดใต้โต๊ะหรือทำงานที่มันไม่ค่อยดี อาจจะไปเจอคนไม่ดีในเรื่องของการทำงาน อาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อยเหนื่อยแต่คุณจะอยู่อย่างชาญฉลาด และคุณจะเอามันมาเป็นบทเรียนสอนใจ โอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ